ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผมคลิปวันนี้เฮามาเนี่ย แกงผักกาดนะครับ แกงผักกาดใส่กบนะครับ ครับวันนี้กับข้าวเมียงๆของเฮาครับ ครับผมตอนนี้นึ่งข้าวกันเนาะ เดี๋ยวรอข้าวสุกเดี๋ยวเฮามาเนี่ยแกงผักกาดครับ เอามาพอวิธีทำกันทำแกงผักกาดใส่กบด้วยกันนะครับ ครับผมเชิญติดตามครับ ครับผมระหว่างที่รอข้าวสุกเนี่ยเฮามาพอวัตถุดิบเฮากันเนาะ มีกบครับ วัตถุดิบเฮามีกบ มีผักกาดนะครับ มีผักกาด เครื่องแกงเฮามีบะแคนนะครับหอมขาว ตะไคร้ ข่าขมิ้นนะครับพริกแห้งกะปินะครับ ครับผมเดี๋ยวเราเอาส่วนผสมทั้งหมดไปตำนะครับเป็นพริกแกงนะครับ ครับผมตอนนี้เขาก็ ครับผมตอนนี้เขาก็ตำพริกแกงนะครับตำบักแคนกันนะครับ ตามด้วยข่าครับ ตะไคร้หอมขาวหอมแดงขมิ้นนะครับ ตำส่วนผสมทั้งหมดให้ละเอียดนะครับ ครับผมตามด้วยพริกแห้งนะครับพริกแห้ง ตามด้วยกะปินะครับ ตามด้วยกะปินะครับ เดี๋ยวถ้าเราใส่ในหม้อเราก็เอาน้ำห้า เยอะให้น้อยนะครับ เพื่อความกลมกล่อมนะครับ ครับผมตอนนี้เรียบร้อยครับพริกแกงเขาครับ ส่วนผสมทั้งหมดตำให้ละเอียดนะครับ ได้พริกแกงนะครับ แล้วพอเข้ากันเนาะซุกบะซุกน้ำโหนะ ครับผมนี่ก็เป็นกบที่เขาเอาไปเผาไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้หนังมันไหม้สักหน่อยให้เพิ่มความหอมนะครับ แล้วเขาก็เอามา ขวานะครับ มาล้างต้องล้างขี้ล้างไส้มันออกนะครับ แล้วก็ไป ซับเป็นชิ้นๆนะครับ เอาไฟให้มันหอมมันน้อยนะครับ
ก็ล้างด้วยน้ำข้าวหมวก ผัดขาวนะ
นี่เอาล้างน้ำข้าวหมวกกับน้ำครับ ดับขาวครับ
น้ำซาวข้าว
น้ำซาวข้าวครับ น้ำมาเข้านะครับ ล้างขาวนะครับ มันต้องไปเผาไฟกันนะครับกบเนี่ยนะ ครับผมตอนนี้เขาก็เอากบมาซับเป็นชิ้นๆนะครับ ใครชอบตีนใหญ่ก็ตีนใหญ่เลยนะครับ ใครชอบตีนน้อยก็เอาตีนน้อยนะครับ จดสูตรจดวิธีการทำไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเปิดคลิปพอย้อนหลังมาเนี่ยฝึกเนี่ยไปด้วยกันก็ได้นะครับเนี่ยกับข้าว พื้นเมืองเขาเนี่ยบ่ยากนะครับ ทุกอย่างต้องมีพริกเกลือหอมกะปินะครับน้ำห่านะครับ ครับผมวันนี้เรามาเนี่ยกับข้าวที่ ครัวผารีซอนะครับ ตอนนี้ข้าวเขาก็สุกแล้วนะครับ เบยครับเบยไว้สักกำครับให้มันแจะนะครับ ให้ความร้อนมันระบายออกสักหน่อยก่อนนะครับ เบยไว้ให้ความร้อนมันระบายนะครับ ถ้าว่าเอา พึ่งลมไว้สักกำมันก็จะแจะลงไปนะครับ ครับผมเข้าสุกแล้วเขาก็ เริ่มแกงนะครับ แกงผักกาด ใส่กบนะครับ แกงกบใส่ผักกาดนะครับ ตั้งหม้อครับ เอาน้ำมันลงใส่เล็กน้อยแล้วก็เอาพริกลงไปคั่วนะครับให้หอมนะครับ เอากบลงไปคั่วก่อนนะครับกบลงไปคั่วครับ ตามด้วยพริกแกงนะครับ เอากบลงไปคั่วตามด้วยพริกแกงนะครับ คนไปเรื่อยๆให้หอมนะครับให้พริกแกงหอมนะครับ ครับผมตอนนี้พริกแกงเขาก็หอมแล้วครับเอาน้ำลงไปเติมนะครับ
ตัว
นี่ครับ ง่ายๆครับง่ายๆเลย ครับตรงนี้ก็รอน้ำเดือดเดี๋ยวเอาผักกาดเขาใส่ปรุงรส เด็ดขาดครับ น้ำแกงเขากระเดียดแล้วครับตอนนี้ เอาผักกาดลงไปใส่เลย ครับผมต่อไปกับปรุงรสนะครับผงนัวครับ ผงชูรสนะครับ ขาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับผงชูรสนั่นนะ
ตามมาด้วยรสดี
รสดีครับ ตามด้วยรสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับ เด็ดขาดครับ แกงผักกาดใส่กบครับ เดี๋ยวรอผักกาดสุกอะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เด้อ พอแกงเขา เดือดสะบุนสะบุนครับตอนนี้ผักกระสุกแล้วครับเรียบร้อยเด็ดขาดครับเดี๋ยวเขาก็ตัก ใส่ถ้วยกินได้เลยนะครับจิ้มกันนอ มาครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับแกงผักกาดใส่กบ แกงคนเมืองเขานะครับ เหมาะเด็ดขาดครับ น้ำหอมสดๆครับ หอมสดๆครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับ เหมาะเด็ดขาดครับขอจิ้มผักกันนอ เมื่อกี้จิ้มน้ำเดี๋ยวจิ้มตีนมันนะครับดอกขาโอ เหมาะครับ เหมาะเด็ดขาดครับ ครับผมสำหรับคลิปการย่าแกงผักกาดใส่กบในคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากช่องยันต์ชาแนล มีชีวิตนะครับ ไว้ให้ท่านผู้ชมได้ ช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
คลิปจบแล้ว กดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ